อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ากรณีของ ผู้เสียชีวิตสองรายนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องเอามาพูดกันให้ชัดเจนทั้งที่มาของเชื้อ และความร้ายกาจของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันไม่ใช่เชื้อโรคกระจอก มันไม่ใช่ การป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาธรรมดาโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงร่างกายแข็งแรงดี สามารถจัดการกับโควิด สิบเก้า แม้จะติดไวรัส แต่คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อายุไม่เยอะก็ตายได้ นะครับ เรามาลองฟังกันดูว่าสองศพที่ตายในวันนี้เป็นรายที่ หกสิบสอง และก็ หกสิบสาม ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าตอนนี้ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตแล้ว หกสิบสาม ราย คนแรกนะครับ เป็นชายไทยอยู่กรุงเทพครับอายุ สี่สิบสี่ ปี ผมเล่าให้ฟังแบบเร็วๆก่อนนะ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเขาไปที่ร้านอาหารกึ่งบาร์แห่งหนึ่งในกทมไม่ได้บอกชื่อร้าน อันนี้เป็นปัญหา อันนี้เป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาของผมปัญหาสบคปัญหาของกทมนะครับทำไมไม่บอกมาเลยนะครับนี่ผมไปดูในในรายงานของ สบคเองนะครับในชาร์ตไปร้านอาหารกึ่งบาร์แห่งหนึ่งในกทม นะฮะ แล้วเขาเริ่มมีอาการเนี่ยก็คือสักประมาณวันที่ยี่สิบหก เขาเริ่มมีไข้ไอมีน้ำมูก วันที่ยี่สิบแปดเขาเหนื่อยหอบครับ วันที่ยี่วันที่สามสิบ เขามีอาการเริ่มหนักขึ้นและเขาไปเข้าโรงพยาบาล นะครับ แล้วเขาเสียชีวิตวันที่สามสิบเอ็ด ภาวะ หัวใจล้มเหลวหายใจไม่ออก นะครับ เขาเสียชีวิตในเวลาบ่ายสามโมงของ วันที่สามสิบเอ็ด เนี่ย ก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับ วันสิ้นปี นะครับบ่ายสามโมงของวันที่สามสิบเอ็ดที่โรงโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นะครับ ความเสี่ยงของเขามีอย่างเดียวก็คือเขาอ้วน เขาอ้วน แต่ไม่ได้บอกน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่ นะคือจริงๆต้อง คือผมก็อ้วนเหมือนกันคือจริงๆสบคแถลงแบบนี้ถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าคุณคิดว่าปิดบังร้านชื่อร้านเนี่ยมันมันมันอะไรก็ว่าไปแต่น้ำหนักคุณควรบอกว่าอ้วนอ้วนนี่อ้วนขนาดไหน นะครับ อายุเขาแค่สี่สิบสี่ปีนะ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดว่าจากยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย เร็วมากนะครับ คนบางคนเป็นมะเร็งเนี่ยบางคนเป็นสามปีห้าปีสิบปี กว่าจะเสียชีวิต แต่คนเป็นโควิดเนี่ยกี่วันนะ เดี๋ยวมาว่ากัน ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือชายไทยอายุเจ็ดสิบอันนี้คนนี้ไม่ค่อยแปลก อายุเจ็ดสิบเขามีโรคประจำตัวก็คือโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ นอนติดเตียงอยู่แล้ว นะครับมีโรคหลอดเลือดในสมองนอนติดเตียงเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ถูกลักลอบเข้ามานะครับที่แม่สอด แล้ว ลักลอบเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลักลอบทำไมนะครับลูกๆหลานๆทำอะไรอยู่นะครับทำไมไม่กักตัวเพราะอายุตั้งเจ็ดสิบปีเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย แล้วก็ จากยี่สิบเก้าพยเริ่มมีอาการวันที่สองธันวาคมนะครับแล้วก็มาเสียชีวิตวันที่สามสิบเอ็ดตอนสี่ทุ่ม อายุเจ็ดสิบปีอายุค่อนข้างเยอะมีโรคประจำตัวก็จะไม่น่าตกใจแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย คุณผู้ชมครับ ชายอายุสี่สิบสี่ปีในกทมเขาไปเที่ยวผับกึ่งบาร์ร้านอาหารกึ่งบาร์นะครับ หลายคนคงนึกออกนะร้านอาหารกึ่ง กึ่งบาร์ก็คือเป็นร้านนั่งกินนะถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นร้านนั่งกินนะ แล้วก็มีดนตรีสดนะแล้วก็พอได้จังหวะเมาเมากันเนี่ยอาจจะมีการลุกขึ้นมาโยงมาโยกบ้างขึ้นไปเต้นไอ้ขึ้นไป เอ่อเดินไปเต้นแถวหน้าเวทีนี่แหละเขาเรียกว่าร้านอาหารกึ่งบาร์ นะครับร้านอาหารกึ่งบาร์ เขาไปกินเนี่ยวันที่ยี่สิบนะฮะถัดจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเขาเริ่มมีอาการนะหมายว่าเขาติดเชื้อแล้วแหละ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเขาติดเชื้อแล้วแหละ แล้ว อาการทรุดเร็วมาก คนทุกคนนะเคยมีประวัติเป็นไข้เป็นไอมีน้ำมูก ใครจะไปคิดครับว่าเป็นไข้เป็นไอมีน้ำมูกวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย แล้ววันที่สามสิบเอ็ดตายเลยนะครับลองนับดูนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หกวัน ความเป็นไปได้ก็คือเขาอาจจะติดเชื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบถ้าเอายี่สิบถึงสามสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดวันสิบสองวันนะให้สิบสองวัน ทันทีที่โควิดเข้าร่างกายเขาและเขาไม่รู้ เขาเหลือเวลาอยู่ในโลกใบนี้แค่เพียง สิบสองวัน เร็วนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีโรคอะไรอีกที่ โรคหวัดอะไรอีกโรคทั่วไปอะไรอีกที่เวลาได้รับเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยเสียชีวิตได้เร็วขนาดนี้ และที่สำคัญคุณผู้ชมมาดูสิติดเชื้อวันที่ไหนยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบ ใครจะไปรู้ครับย้อนกลับไปดูเลยวันที่ยี่สิบใครจะไปรู้ครับว่าโควิดมันจะหนักขนาดนี้ เคสของ เอ่อเจ๊แพกุ้งที่ติดเชื้อคนแรกเนี่ยแล้วก็มีการแจ้งข่าวมาประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะ สิบหก สิบเจ็ด ธันวาคมตอนนั้นก็ยังคิดว่ากระจุกเล็กๆสมุทรสาครนี่เขาไปเที่ยวร้านอาหารนะ ร้านอาหารกึ่งผับร้านนั่งเล่นนั่งกินดนตรีสด นะครับแล้วเขาก็ ติดเชื้อ แล้วภายในสิบสองวันเขาเสียชีวิต ข่าวนี้ที่ผมเอามาลงลึกในรายละเอียดก็คือว่า หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ย มันติดจากไหนก็ได้นี่ ในที่แออัดในที่ชุมชนมันติดจากไหนก็ได้แล้วนี่ ไม่รู้ว่ามายังไง มันติดจากนี่ไม่ได้บอกนี่ว่ามาจากสมุทรสาครไม่ได้บอกนี่มันมาจากบ่อนเนี่ยไม่เห็นมีเลย หนึ่งมันติดจากไหนก็ได้แล้วครับ สอง ถ้าเรามีอาการ เราจะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันหรือเปล่า เขาเริ่มมีอาการวันที่ ยี่สิบหก ก็คือมีน้ำมูกมีไข้บ้างโทษนะครับแล้วเขาต้องเสียชีวิตทันทีในวันที่สามสิบเอ็ด เพราะภาวะหัวใจล้มเหลว เร็วมากครับ เร็วมาก ชีวิตของคนคนหนึ่งสำคัญมากถ้าเรามองในแง่ของคนคนนั้น แต่ถ้าเราเป็นคนประเภทมองสถิติว่าคนไทยมีเจ็ดสิบกว่าล้านตายทั้งหมดจากโควิดหกสิบสามมันน้อย นั่นคือการมองแบบสถิติ แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะมองไม่ลึกถึงว่าความสูญเสียมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องลดเกณฑ์ ลดเกณฑ์ ในการตรวจหาเชื้อโควิดลงนะครับ หรือขยายฐานให้มากขึ้น ไอ้ถึงขั้นผมจะไปเรียกร้องให้ตรวจฟรีทั้งประเทศเนี่ยคงไม่มีปัญญา นะครับว่ากันตามตรง นะครับ ไม่รู้ว่ามีปัญญาคิดไม่มีปัญญาทำบุคลากรไม่พองบประมาณไม่ได้หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคือก็เรียกร้องกันมาเป็นปีแล้วอ่ะ แต่มันควรกระจายกลุ่มให้มากกว่านี้ ชายหนุ่มคนนี้ถ้าเขารู้เร็วเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะครับ แต่เพราะอาจเพราะเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นไข้หวัดธรรมดาเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงตรงไหนเลย เขาไม่ได้มาจากบ่อนเขาไม่ได้มาจากเชื่อมโยงกับอาหารทะเลเชื่อมโยงกับสมุทรสาคร คนเป็นหวัดคนมีไข้คนมีน้ำมูก ควรได้รับการตรวจหาโควิดฟรีทันทีนะครับ เพราะถ้าไม่ฟรีแล้วสำหรับหลายคนที่มีค่าใช้จ่ายหลักหลายพันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยากตรวจหรือเขาอาจจะไม่มีเงินที่จะไปตรวจ ทันทีที่มีอาการควรให้ตรวจฟรีไม่ว่าเขาจะมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเพราะณขณะนี้ต่อให้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็มีโอกาสติดโควิดแล้วนะครับและย้ำว่าสถานบันเทิงร้านอาหารที่แออัดชุมชนวันนี้สบคใช้คำนี้เลยนะว่า ถือว่าเป็นแหล่งการติดเชื้อเหมือนกัน แต่เมื่อไม่ได้ระบุสถานที่แสดงว่าทุกที่ที่แออัดทุกที่ที่มีผู้คนทุกที่ที่เป็นร้านอาหารประเภทกึ่งผับกึ่งบาร์ก็มีความเสี่ยง ไม่น้อยเลยนะครับ